สวัสดีครับ หลายคนถามผมว่าเล่น Ubuntu เล่นยังไงนะ วันนี้ก็จะพา Tour Ubuntu นะครับ Ubuntu คือ Linux Operating System เหมือนกับ Windows ที่เราใช้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันฟรี ไม่ต้องซื้อนะครับ เรื่องการติดตั้งนี่search ใน Google ได้นะครับ เราจะมาดูการใช้งานดีกว่านะฮะ สมมุติว่า Ubuntu เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมี4 Desktop นะเนี่ยฮะ มันจะมี4 Desktop นี่ Desktop ที่1 Desktop ที่2 Desktop ที่3 Desktop ที่4จะเห็นไหมฮะว่า Desktop ที่2เนี่ย มันจะมีตัวที่เปิดไว้ก็แค่ Recorder Desktop แล้วก็ Firefox แล้วก็ WorkLab นะครับ อันนี้ผมเปิด Firefox ไว้ สมมติว่าผมอยากจะไป Desktop ที่ 3 ผมก็คลิกที่ Desktop ที่ 3 ผมอยากจะเปิด Chrome ผมก็คลิก Chrome ขึ้นมานะ จะเปิด Chrome ให้เราครับ
Welcome to another virtualization demo by Robbie Ferguson.
โอ เค
I'm a technologist in Barrie, Ontario with Prodigy Digital Solutions, and our company site can be found at
โอเค อย่างข้างบนนี้นะจะเป็น shortcut นะครับ shortcut ต่างๆสมมติผมไปที่ Desktop Version 4 นะฮะ ผมชอบตัวที่ 4 แล้วก็คลิกที่นี่นะครับ ตัวนี้ผมใช้บ่อย ผมก็มาคลิกไว้ที่นี่พอเปิดปั๊บ มันก็เปิด อีบุ๊กให้ผม แล้วเปิดหน้าที่ผมเคยดูไว้แล้วนะฮะ เป็น อีบุ๊ก ถ้าผมจะกลับไป Desktop ที่ 3 ผมใช้ shortcut key ก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้เมาส์ เห็นไหมฮะ สะดวกดี ไวดี <laughs> นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าจุดใหญ่ อ๋อ นี่มี WorkLab นะ คือมันจะคอยเบรกผมเวลาที่ผมทำงานนานเกินไป ถ้าสมมติว่าผมอยากขยายตัวหนังสือย่อๆนะ ผมก็กดปุ่ม Control แล้วก็หมุน Scroll Mouse มันก็จะย่อจอขยายจอให้ อันนี้อยู่ในเบราว์เซอร์นะครับ ถ้าอยู่ใน e-book นะ ก็ย่อขยายได้ แต่ถ้าสมมติว่าผมอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ ย่อขยายไม่ได้นะ แต่ผมก็สามารถทำได้ก็คือกดปุ่ม Windows นะ แล้วกดหมุน scroll เมาส์มันก็จะขยายให้ อันนี้ชอบดีมากสำหรับผมนะ ผมสายตาไม่ค่อยดีใช่ไหมผมก็จะเห็นอะไรที่ใหญ่ๆ <laughs> อยากเห็นอะไรใหญ่ๆ ผมก็เห็นได้ อยากเห็นเล็กๆ ก็เห็นได้นะฮะ โอ้ Skype นี่มีคนใช้ตั้ง ขณะนี้มีคนใช้พร้อมกัน 15 ล้านคนทั่วโลกนะฮะ นี่คือปฏิทินนะ ปฏิทิน อันนี้สลับภาษาไทยอังกฤษนะครับ ใช้ shortcut key ก็ได้ ใช้อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ไทยอังกฤษ แล้วก็ดูเมนูนะครับ เมนูจะเลือกแอปพลิเคชันต่างๆนะก็เลือกจากตรงนี้ มี Calculator ให้เลือก สมมติว่ามี Calculator นะก็มี Calculator มีแอปพลิเคชันต่างๆ เป็น Accessory นะ Key Map นะ Backup Software นะ พวกนี้มันติดตั้งมาให้เราเสร็จนะครับ เราติดตั้งOS เสร็จ แอปพลิเคชันพวกนี้มาพร้อมเสร็จในตัว มีเกม มีกราฟิก แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต มี Office Office อย่างตัวเนี้ยนี่คือ Excel ของเรา นะ นี่คือ Excel ของเราก็คือ Open Office 2.3 นะ ดู Sound Video นะ ซอฟต์แวร์พวกนี้มีเยอะกว่านี้ แต่ก็ติดตั้งแล้วเท่าที่คนทั่วไปจะใช้ ถ้าเราอยากติดตั้งเพิ่มเราก็คลิกตรงนี้นะฮะ Ubuntu Software Center ครับมันก็เดี๋ยวผมเตือนก่อน ก็จะมีซอฟต์แวร์ให้เราเลือกนะฮะ อันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ผม install อยู่ในขณะนี้นะฮะ ผมสามารถเลือก uninstall ตัวใดตัวหนึ่งที่ผมต้องการเนี่ย ก็ remove ได้ตรงนี้เลย สะดวกดี แล้วผมจะได้ซอฟต์แวร์ใหม่ ผมก็คลิกที่ตรงนี้นะฮะ get software แล้วก็แบ่งซอฟต์แวร์เป็น category นะฮะ แล้วแต่เราจะชอบอันไหน สมมติอยากจะดูพวกเกมมีอะไรบ้าง ก็เข้าไปดู มันก็จะจัดเป็นหมวดหมู่ บอร์ดเกมมีอะไรบ้าง เราเข้าไปเลือกเอา ผมต้องกลับไปที่ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ image โอเค อันนั้นมันเฉพาะในเกมนะ แต่นี่จะมีพวก image ต่างๆ ที่ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ image ให้ผมเลือก มากมายมากจริงๆนะครับโอเค ถ้าอยากได้ตัวไหน เราคลิกแล้วก็อ่านดูก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไร ถ้าเราต้องการจริงๆ เราก็คลิก install ก็เสร็จนะครับปิดตัวนี้กัน ทีนี้มาดูที่ File Explorer อยากจะดูว่าไฟล์เก็บที่ไหนบ้าง ก็เริ่มจาก root ก่อนก็คือ home folder นะ ก็จะเห็นว่าที่ home folder นี้เรามีหลายหลาย directory นะครับ มี ebook ใช่ไหมฮะ ebook แต่นี้ผมไม่ต้องเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาผมเข้า ebook เนี่ยผมเข้าเร็วขึ้นกว่านี้ก็ได้ มาที่นี่แล้วก็คลิก ebook ที่นี่เลยก็ได้ เพราะผมสร้างไอ้นั่นนะฮะ สร้างเขาเรียก favorite ไว้ วิธีสร้าง favorite ก็ง่ายนะครับอย่างสมมุติว่าผมมาดูที่ home นะฮะ ที่ root เนี่ย ผมอยากสร้าง favorite ของตัวนี้ใช่ไหมฮะ เอาไว้ในนี้เสร็จแล้วนะถ้าผมคลิกที่นี่ที่เพจนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า Download Helper มันอยู่ที่ละ คลิกปั๊บก็มาเลย ใช่ไหมฮะ รวดเร็ว อยากจะทำตัวเล็กตัวใหญ่ตรงนี้นะฮะ เราก็แค่กด Control Mouse Scroll ก็เล็กก็ใหญ่ได้ ใน File Explorer นี่ก็จะมีหลายวิวนะครับ ที่เป็น List View ก็มี เป็น Icon View ก็มี ใช่ไหมนะหรือเป็น Compact View ก็มี อย่างเข้าไปดูที่ Picture นะฮะ นี่เป็น Icon View จะดูเล็กดูใหญ่ก็ได้นะดูเล็กดูใหญ่ก็ได้ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะเปิดโปรแกรมที่มาดูภาพให้นะครับ ดูภาพต่อไปนะฮะ <laughs> นี่รถแบบเขมร สมมติเราอยากจะ edit ภาพนี้ใช่ไหมโอเค ขอ skip ก่อนนะเราอยาก edit ภาพนี้ เราก็ edit image ใช่ไหมเข้ามาโปรแกรมแก้ภาพแล้ว จะ rotate มัน หรือจะ crop มันจะ crop ใหญ่แค่ไหน ก็ได้นะผมไม่เอาครับโอเค ตอนนี้เราดู setup บ้างดีกว่า preference about me นะ about me นี่คือเปลี่ยน password ก็ได้ พิมพ์รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราเองก็ได้นะ preference appearance appearance ก็เซตพวกกรอบ border ต่างๆ ใช่ไหมฮะบางคนชอบมืดๆดำๆ background ก็คือพวก save screen ต่างๆ ถ้าเท่านี้ไม่พอใจเราก็สามารถ get more from ออนไลน์ก็ได้นะฮะ สไตล์จะให้ซูม solid color หรืออะไรต่างๆ พวกนี้มีอะไร Compass ก็เซตพวกเมาส์พวกเอฟเฟกนะฮะพวก desktop S อันนี้เกี่ยวกับเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะก็จะมี magnify ให้ มี zoom desktop ให้ มีอะไรให้นะทั่วไปนะบางทีพวกนี้ผมก็ไม่ได้เซตหมดเพราะว่ามันขี้เกียจ <laughs> นะมี dictionary ให้นะทดสอบ แล้วมันยังพิมพ์ได้อย่างนี้ด้วยนะฮะเป็น dictionary ไทยอังกฤษอังกฤษไทยนะครับนะฮะ แล้วเราจะดูอะไรนะเราจะดูอ๋อดู System Monitor หน่อยดีกว่า นี่คือเหมือนกับ Task Manager นะ จะมีบอกว่าเรารันโปรแกรมอะไรอยู่บ้าง นะ เราจะบอกว่า CPU เรา ตัวไหนเพราะผมมี CPU 4 ตัว เพราะว่าเป็นi4 นะ เป็น i5 i5 มี CPU 4 ตัว เพราะงั้นก็บอกว่ากิน CPU ไปตัวหนึ่ง อีก 3 ตัวยังนอนเล่นอยู่ นะฮะ Memory Swap Memory นะแล้วก็คือ แรมที่ผมใช้ก็ใช้ไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ติดต่ออินเทอร์เน็ต นะอันนี้ก็บอกให้รู้ว่าเราสื่อสารกับอินเทอร์เน็ตแค่ไหน ถ้าสมมติว่าผม เปิด Firefox ไม่ตัว ชักมาหน่อย จะเห็นว่ามันเริ่มติดต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว ใช่ไหมฮะ ถ้าผมคลิกไปที่หน่อยก็ คลิกเพื่อตัดต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ค่อย move เท่าไหร่ เดี๋ยวลองเอา โอเค คลิกเมล นะจะเห็นอินเทอร์เน็ตเริ่มใช้งานนะ โอเค นะการใช้งานก็คล้ายๆ Windows นะครับ เปิด Notepad Notepad ก็มีแบบหลายแท็บด้วยนะฮะ เนี่ย เป็น multiple tab Notepad นะ มีบรรทัดด้วย มีเส้นบรรทัดด้วย Port Real Save ตอนนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาจะอัปเดตนะ มี backup มีระบบ backup มีระบบ เดี๋ยวดู Disk Utility มีให้ แล้วก็มี Update Manager นะ Update Manager นี่ก็คอยเช็คดูว่า มีซอฟต์แวร์อะไรบ้าง นะที่เราติดตั้งไว้แล้วมีเวอร์ชันใหม่ แล้วเราอยากจะอัปเดต เราก็บอกว่า install update นะ แค่นี้ซอฟต์แวร์ทุกตัวที่เรามีอยู่ก็จะทันสมัยขึ้น ใส่ password นะ ก็ซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็จะทันสมัยขึ้น เห็นไหมฮะ มัน automatic update ให้ เช่นเราลงซอฟต์แวร์ไว้กี่ตัวกี่ตัว เนื่องจากเรามี ตัวนี้ฮะคอยดูแลให้ก็คือ Ubuntu Software Center เนี่ย มันจะคอยดูแลว่า ซอฟต์แวร์ตัวไหนที่มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะ อะไรเงี้ย มันก็จะ ดึงมาให้เราอัปเดตให้ อัตโนมัติ ครับเรียบร้อย ครับ ครับก็ขอจบการ Tour เพียงเท่านี้นะครับ จุดเด่นๆก็คือ 1 มี Virtual Desktop 4 ตัว อาจจะเซตให้มากกว่า 4 ตัวก็ได้ แต่ 4 ตัวก็เกินความจำของมนุษย์แล้ว ผมคิดว่า แล้วก็มันมี Zoom Desktop เห็นอะไรเล็กๆ อยากดูใหญ่ๆ ดูได้ เห็นไหมซูมไม่แตกด้วย <laughs> นะ แล้วก็ใช้งานก็ใช้ point and click มี dictionary ให้ เวลาจะเลิกนะ ก็สามารถ swap user ได้เหมือนกับ Windows ก็คือ swap ไป user อื่นนะ suspend hibernate restart shutdown ครับ คิดว่าแค่นี้คงจะจบสำหรับการสาธิตนะครับ มีอะไรสงสัยก็ลองดาวน์โหลดมาลองเล่นด้วย Live CD ก็ได้ครับ ไม่ต้องลงเครื่องนะครับ เล่นจาก CD ก็ได้ครับ